สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าเวทีงานงิ้วเมืองพลนะคะ หัวหน้าทำอะไรบนเวทีตอนนี้ เวลาประมาณหกโมงกว่า หกโมงแรง
เข้ากลุ่มเมา
อา
เลยมาทาง
ช่วงนี้เรามีซ้อมโชว์ใหม่ของหมอลำใจเกินร้อยนะคะ บอสก็ อัดฉีดเด็กๆไปเลยค่ะ นี่ต่อแถวสองฟังไปเลยค่ะ อืม ขอบคุณพี่บอยนะคะ
พากันมาเราพากันเต้นดีๆแล้ว
อ่า
ฟาดให้หน่อยได้ไหม
เออ
ว่าเป็นฟาดกันเด้เต้นฟาดฟาด
กรีดกรีดทุกเพลงเด้อสู่
ห้องแห้ง
บ่แม่นกรีดมือเดียวติ
เต้นเฮาเฮา
กรีดมือเดียวแล้วมือต่อมาเบิดแฮง
มิตรีสันจะพาเด็กหน่อยล่างานเด้อ
อ่ะ
ล่าเป็นเดือนกับมีกูเงินบ่เคยเห็น
เออ
ห้ามลาใครวันหลังวันที่เจ็ดนี้คือจะเอาจริงแล้ว
ย่า วันนี้เริ่มทำการแสดงสามทุ่มเป็นต้นไปนะคะ
ผู้ใดหยุดโดนๆนี่คือหยุดเลย
ว้าวบอสใจดีวันนี้แจก
ใช่ไหมเมย่า
อีกแล้วให้ขวัญถุงน้องๆในการซ้อม
ไม่ให้ลาแล้ว ทำงาน
อืม ขอบคุณค่ะ
จ้า ครั้งแรกในชีวิตโอ้ผมมาดูกันดอก
เฮ้ย
อันนี้ลาบ่อยไหม ครั้งต่อเดือน หนึ่งครั้งหนึ่งเดือนต่อครั้ง
<laughs> ลาหนึ่งเดือนต่อครั้ง
ลูกน้อง
หัวหน้าให้เสียได้เดือนละสามเดือน
เบิ้งลูกน้องผมมันบอกมันล่าหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนต่อครั้งเออหนึ่งครั้งต่อเดือน
ก็คือ <laughs> ก็คือต้องลาทุกเดือนจังสิบ่
ไม่ให้ลาแล้วนะบ่ให้ลาแล้วนี่
เออ
ห้ามลาห้ามขาดต้องฟาดฟาด
เดือนละครั้งเดียวว่าครั้งละเดือนที่แม่ เออ เออครั้งละเดือนนี้นักเลย
นี่อันนี้มันจังฟาด
ขอบคุณนะคะ
ฟิวเต็มทุกวัน
บ้าน <laughs> พี่น้องกับมาปูสาดผาเครื่องสนามแล้วค่ะ
อันนี้บ่ได้มาบ่ลูก พา พาให้โดลิกได้มาบ่ เอาให้ให้เพิ่นเอามาใส่แหม่ ให้
นี่เปลี่ยนผ้าให้โดลิกพร้อม
ให้พี่อาร์ตเอามาใส่ก็ได้อาร์ต ไอ้งี้ผ่าให้โดลิกมาไหม
ขอบคุณพี่บอยนะคะ ให้กำลังใจน้องๆในการซ้อมนะคะวัญญพรก็ มีโชว์ใหม่ด้วยนะคะ น้องๆก็กำลังแก้ทาสำหรับโชว์ใหม่นะคะ แล้วก็เราเองก็กำลังซ้อมเนื้อเพลงนะคะ ขอกำลังใจด้วยนะ วันที่แปด
นี่จะลาอีกไหม
ธันวาคมนี้พร้อมโชว์ใหม่นะคะพี่น้องพอกันหนาเวทีอยู่ที่งานนมัสการพระธาตุบางพวนแล้วก็เจอกันในไลฟ์กลุ่มปิดนะคะ
ไม่ให้ลาแล้วนะถ้าลาแล้วลาเลย จะได้ไม่เหนื่อย
พี่น้องเข้าไปที่เพจซื้อตั๋วออนไลน์คณะหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็เข้าไปรอในกลุ่มพร้อมมวลน้ำกันด้วยค่ะ